ทางคุณเป็นซานตาคลอสอ่ะอังกงคุณอยากจะให้ของขวัญกับคนอื่นอยากให้ช็อกโกแลตครับ
ให้คนอื่นได้อยู่อย่างมีความสุขไร้ความทุกข์ไร้ความลำบากใดๆทั้งสิ้นในชีวิตครับ
ให้ความสุขมีความรัก
พอเวลาใกล้คริสต์มาส เมื่อไหร่อ่ะอาคุณก็รู้สึกคิดถึงตัวเองสมัยเด็กทุกครั้งเลย เพราะว่าตัวเองในตอนนั้นน่ะ พอเวลาใกล้คริสต์มาสอ่ะอาคุณก็ตื่นเต้นรีบออกไปหาเพื่อน แต่ตอนนี้เพื่อนๆเขาก็ไปทำงานกันหมดแล้ว
อันนี้จะทำอะไรครับ
ลูกบอลในโรงคริสต์มาสนะครับ นกนี่ครับ
ชื่อขิมค่ะขิมอ๋อ
ท่าทางจะมีพายุหิมะด้วยนะคะเนี่ย
ต้นคริสต์มาสก็มีของขวัญแล้วก็มีพระจันทร์ ก็มีพวกซานตาคลอสมีหิมะมีนกฮูกแล้วก็มีพระอาทิตย์
ศิลปะเนี่ยมันช่วยเยียวยาทุกคนไม่ว่าใครทีนี้พอเราเอานำมาใช้กับเด็กพิเศษแล้วก็กลุ่มเด็กออทิสติกมันช่วยให้เขาสื่อสารจากสิ่งที่เขาอยู่ข้างในของเขาอะแล้วเขาไม่สามารถที่จะพูดออกมาได้หรือสื่อออกมาเป็นคำพูดได้เราจะเอาไอ้ตัวศิลปะเนี่ยมา เป็นสื่อ นำสิ่งที่เขาอัดอั้นตันใจหรือความรู้สึกทั้งหลายแหล่ที่มีอะมันไม่ต้องลบอย่างเดียวเนาะบวกก็ได้ให้ออกมา
พอเราเริ่มโปรแกรมในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพเนี่ยเราก็พบว่าเด็กๆออทิสติกเราเนี่ยมีทักษะแล้วก็มีพรสวรรค์ด้านศิลปะที่แฝงเร้นอยู่พอมีการเรียนรู้และพัฒนาเนี่ยมันเรียนเฉยๆไม่ได้ละเพราะถ้าเรียนแล้วไม่มีงานมาทำต่อเนื่องเนี่ยก็ไม่มีคุณค่ากับกลุ่ม True ก็เข้ามาช่วยส่งงานให้เราหลายอย่างไม่ใช่เฉพาะแต่มาเพ้นลูกบอลมีทั้งงานทำนามบัตรงานพิมพ์เอกสารผลิตบาริสต้าก็บอกสิ่งเหล่านี้มันทำให้เขากลับไปพัฒนากระบวนการเรียนรู้ของเขาเองแล้วก็พัฒนาองค์กรได้
พิงว่าเขาให้พิงมากกว่าพิงให้เขาเนาะหนึ่งเราต้องอดทนเราต้องเข้าใจเราก็เป็นคนช่างสังเกตมากขึ้นเราจะต้องเอาความรู้สึกของเราที่เรามีต้องเข้าใจเขาพิงเชื่อว่าเด็กพวกนี้จริงๆแล้วเนี่ยเขาต้องเรียนรู้ที่จะปรับตัวเขาเองด้วยให้ของพิงไม่ได้หมายถึงจะต้องให้ตังค์ให้ของแต่เราให้จากข้างใน แต่เขาให้เราก่อนแล้วเขาให้ได้เต็มร้อยเพราะเขาไม่มี อคติเขามีอารมณ์เหมือนเราเนาะแต่อยู่กันนานๆจะเกลียดจะโกรธจะแค้นอย่างเงี้ยพิงว่าเขาไม่มีไอ้ตรงนั้นนะเขาดีกว่าเราเยอะนั่นคือสิ่งที่เราให้เรา
Say Merry Christmas.
Merry Christmas.
Yes. Happy New Year.
Happy New Year 2020.
Yes.
2020.
2020.
เวลาเขาทำลูกบอลขึ้นมาได้ลูกหนึ่งอย่างเงี้ยเราดีใจที่เห็นเขามีความสุขในการที่เขาทำศิลปะค่ะเขาทำด้วยใจเนาะเขาก็คงอยากจะมอบ สิ่งที่เขามีจากใจของเขาเขาอยากจะทำให้ทุกๆคนได้อยากให้ทุกคนมีความสุข
ฝีมือของน้องๆ Art Story ทุกคนครับ
ฝีมือน้องๆออทิสติกด้วยนะครับเยี่ยมมากเลย
ก็คริสต์มาสปีนี้ก็ขอให้มีความสุขนะครับ ก็เรื่องราวอะไรที่ทำให้เราปวดหัวก็ปัดเป่าลืมๆไปซะ คิดแต่สิ่งที่เป็นปัจจุบันที่ทำให้เรามีความสุขดีกว่า
วันคริสต์มาสปีนี้นะครับ ขอให้ทุกคนทั้งประเทศไทยทั่วทั้งโลกมีแต่ความสุขนะครับ
Merry Christmas ครับผม